ไม่ว่าเนื้อมันจะ bad ขนาดไหนแต่มันก็ยังเป็นเจ้าตาเล็กตาน้อยของช่องนี้เสมอนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Nuttich นะคะ กลับมาเจอกันแล้วกับคลิป reaction เพลงค่ะ วันนี้เป็นเพลงที่ถูกขอมาเยอะมากนะคะ อาจจะดูรีบๆเลยนะ คือตอนนี้มันดึกมากๆแล้ว เราถ่ายที่ทำงานจะรีบกลับบ้านแล้ว วันนี้จะเป็นเพลงของ Diamond MQT Squad นะคะ ชื่อเพลงว่า Taste D Diamond เป็นศิลปินตัวเล็กตัวน้อยของเราอีกหนึ่งคนที่เราคือชอบน้องมากๆ มีความยืดหยุ่นและพลิ้วไหวในสไตล์ตั้งแต่เขาเด็กแล้วโตขึ้นมาคือสไตล์เขาถูกพัฒนาถูกเปลี่ยนไปในหลาย ๆ แนวที่เราติดตามมาแล้วคือชอบ เพลงนี้นะคะ featuring กับ 4BANG นะคะ แล้วก็ Sell Out Shell Out ใช่ไหม ถ้าอ่านผิดคือขอโทษเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปฟังกันเลย Taste D มีความรู้สึกว่ามันจะปั่นว่ะหนึ่งสองสาม
กูเพิ่งไป yes มาถ้าอยากจะมีเซ็กก็ให้เธอ text มา กูดูแต่ของเขียวไม่ต้องเช็คตา
เท้าโยกเหรอ
มอนโอลิฟ
Yeah, I
เฮ้ย mood
bitch ass fuck.
โอ้ยมันดู mood ดีว่ะ
Yeah, I เธอชอบแบบ taste ดีแต่พี่ taste ยาเพื่อกูถือเท็กซัสแล้วกูเอาเวสมา
ฮะ ฮะ
พวกกูแดกแต่ของไม่ต้องเอาเอสมา ไม่ต้องถามถึงเมียมึงกูเพิ่งไป yes มา yeah I กูเพิ่งไป yes มา
Bad boy หนึ่ง
ถ้าอยากจะมีเซ็กก็ให้เธอ text มา กูดูแต่ของเขียวไม่ต้องเช็คตา กูกระโดดขึ้นบนเจ็ตกด space bar yeah I yeah แล้วเพื่อนกูทำเสียงมันก็เซ็กซี่กูรู้ว่าเธอไม่ใช่กะลีว่าเธอเย็ดฟรี I yeah I ขนาดพิมพ์ก่อนกระหนกยังต้องเป็น FC ฮะอยากจะพาเธอไปแดก
MV แม่งพลิ้วมากเลยนะ
KFC ฮะอยากจะ treat เธอแบบว่า my baby
ครีเอทีฟมาก
เพชรที่คอกูมันหนักโคตรจะ heavy ของเมืองนอกนะโพโฟแต่ผมแค่ทูพอ มีเบอร์เพลิงให้เธอโทรมันวันทูคอพวกกูตื่นรู้ไม่ต้องดูหมอฮะวันไหนพ่อเธอไม่อยู่ผมจะไปสู่ขอ
แล้วสู่ขอใครอะถ้าพ่อไม่อยู่อะ
เขาถามว่าที่กูทำนี่มันถูกเหรอฮะ
นั่นดิ
เอ้ยเขาถามว่าที่กูทำนี่มันเธอชอบแบบ
น่ารักอะ
taste ดีแต่พี่ taste ยาเธอกูถือเท็กซัสแล้วกูเอาเวสมา
hook แม่งหลุดเกิน
พวกกูแดกแต่โค้งไม่ต้องเอาเอสมา ไม่ต้องถามถึงเมียมึงกูเพิ่งไป yes มา
เป็น hook ที่กูไม่สามารถร้อง
yeah I กูเพิ่งไป yes มา
ให้ที่บ้านฟังอีกแล้วสินะ
ถ้าอยากจะมีเซ็กก็ให้เธอ text มา กูดูแต่ของเขียวไม่ต้องเช็คตา กูกระโดดขึ้นบนเจ็ตกด space bar yeah I
ล้อบัเจสกับ spacebar
Yeah เพชรบนคอกูมันหนักโคตรจะ heavy มากับ Fortune ไม่ใช่เชฟฟี่แก๊งพวกกูพับจะ taste ยาไม่ใช่ taste ดีก็กระโดด
คนเลยขี่ฟอร์จูเนอร์กันเว้ย
space bar แล้วใน spaceship smoking คาลิรู้สึกเวชิตไม่ใช่รีเพจแต่กูเบสฟลิปโดนทีแรกของวันรู้สึกเบสฮิต
และชอบสำเนียงทุ้มทุ้มหน่วง
บลันอยู่ที่นิ้วทำกูเดินเซ
beat ของเขามากเลยนะ
ทรงมึงไม่ผ่านใช้ไปเดินเลย โชว์เสร็จรับตังค์พวกกูเดินเฮของกูมันไม่มีวันหมดกูเลยเดินเท
เป็น monotone ที่เท่
<laughs> Yeah
มีความหยาบทั้งในสไตล์แล้วก็เสียง
น้องกูน่ะ diamond เจียวไดโน พูลาใบกระท่อมใหญ่เท่าใบโพเงินมันน่ะอยู่ที่ไหนอ่ะพวกกูไป
เกิด
กูดูดปุ้นแรงแต่กูเป็นไบโพพวกกูซีเป็นใบไม่ใช่ไมโล
go
เงินเข้าไวมันติดนายโตกูมาแน่แต่แม่มึงยังติดไฮโล
เพลงติดปั่นมากอะ
ยิงแม่นไวมันติดใจโล บอกให้มึงรีบหลีกไปเพราะกูจะไปโชว์ ใส่สร้อยใหญ่เหมือนกูเป็นเฮียโบ วันนี้คงเย็ดเธอไม่แตกเพราะกูกินโป
เงินกูเข้าแบบในโตติดในตัสเธอยังสวยพวกจมูกเหมือนกับไซนัส
กูจะหลุดกับแต่ละท่อน
Baby girl เธอ pretty เมอรี่ไซรัสเงินมันยังคงรอกูอยู่ให้กูไปรับ yeah เพนพวกกูระบาดอย่างกับไวรัสอ่ะโหพวกกูน่ะแล่นกูมีใบบัฟถ้าเกิดว่าพวกกูล่วงน้องกูไปซับ Big Bang โรมันรอให้พวกกูไปนับ
Yeah พวกกูลีดเกินมันก็โลโซกูอยากจะฟังกับดาราแต่ไม่ใช่ไฮโซ
ชอบ location ในการเลือกการถ่ายของเขานะ แม่งโก้อะใช้คำว่าโก้ได้ไหม
วันนี้มันวันใช้กูก็ต้องสุดแต่เด็กขอโทษทีที่พวกกูแทบก่อนที่มึงจุดติได้มันยังทรงเนื้อไม่กูจุดอีก feel มันคลายมันจะชักแต่ยังไม่หยุดอีก ต้องคอยวิ่งหนีตำรวจเพราะพวกพี่เพิร์กเบเบ้ยังมีคดีเก่าครั้งมันยังเทิร์กเบเบ้ถ้าเธอยังไม่เคยลองก็ไม่ต้องเขินฮันเน่เดี๋ยวพี่ช่วยบอกพี่ๆคอกมาช่วยสเกิร์ตเบเบ้ผมภาพเป็นเลนไว้มันอยู่ใน GoPro เธออยากให้เจ็บไว้แต่ผมกระดกโปโชว์และใช้ยาลดความเศร้าที่ทำให้คิดคิดอีกเพราะบางคนมันเปลี่ยนไปกับกลายเป็นบิสบิสจิส
ชอบเสียงจัง กูจะหลุดแต่ละพันแต่ละลามคือ
เธอชอบแบบ taste ดีแต่พี่ taste ยาเพื่อกูถือเท็กซัสแล้วกูเอาเวสมา
คือทุกคนเข้าใจไหมว่านัดอะเป็นสายที่ชอบฟังแล้ววิเคราะห์เนื้อเพลงแต่
พวกกูแดกแต่โค้กไม่ต้องเอาเอสมาไม่ต้องถามถึงเมียมึงกูเพิ่งไป yes มา
เพลงนี้หัวกูโล่งจัดเลย
yeah I กูเพิ่งไป yes มา
กูจะวิเคราะห์อะไรอะ
ถ้าอยากจะมีเซ็กก็ให้เธอ text มากูดูแต่ของเขียวไม่ต้องเช็คตากูกระโดดขึ้นบนเจ็ตกด
กูจะวิเคราะห์ทำไมด้วย
spacebar
พยายามก็คือด้วยความที่เราทำ reaction ใช่ไหมเราจะต้องสังเขปเนื้อว่า เขาพูดถึงใครที่ไหนอย่างไรในเพลงนี้ซึ่งกู ไม่รู้เลยตอนเนี้ยกู ก็เนื้อใจกลางเพลงนี้คืออะไร <laughs> ในหัวกูหลุดแค่ เธอชอบ taste ดีแต่ว่ากู taste ยาแต่กูก็หลุดเลยก็คือถ้าน้องๆเขาขอเพลงนั้นนี้มาเขาก็ไม่ได้หวังให้กูมานั่งพูดว่าอ๋อเนื้อเพลงมันแบบนี้นะลำแบบนี้ switch beat โอโฟเท่จังไม่ใช่แล้วเฮีย กูหลุดตั้งแต่ word แรกแล้ว คือคิ้วขมวดแบบ เคโกน้องเฮีย ไดมอนด์แม่งไปสุดกับอะไรแบบนี้มากเลยอะเป็นคนที่ลุกให้สุดอะคือแม่งเป็น combo การปั่นทุกอย่างเลย MV beat นักร้องเนื้อลามมันไม่ใช่เพลงเสพเนื้อมันเป็นเพลงเสพ feel อะไม่ได้ตั้งตัวเลยเมื่อกี้ <laughs> คือแบบว่าแบบ แต่เรา reaction ไงเราต้องตั้งสติก่อนฟังตลอดว่าอ๋อมันอาจจะเป็นแนวนี้มันจะเป็นแนวนี้เดี๋ยวเราจับไม่ทันอะไรเงี้ยเมื่อกี้กูก็เออเลยก็ปล่อยเออไปเลยก็ไปเลยชอบไม่ว่าเนื้อมันจะ bad ขนาดไหนเดี๋ยวมันก็ยังเป็นเจ้าตาเล็กตาน้อยของช่องนี้เสมอนะคะ ขอบคุณที่อยู่ฟังกันถึงตรงนี้นะคะใครมีเพลงอะไรอยากขอด้านล่างเลยค่ะแต่ขอแบบนี้มาบ่อยๆก็โอเคนะก็อยากจะนั่งรั่วไปเฉยๆไม่ได้อยากจะทำอะไรมากตามคอนเซปต์เราคืออยู่เป็นเพื่อนฟังเพลงไว้ด้วยกันนะคะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า